มา สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวกับพ่อมื้อนี้ แม่บ่อยู่พ่อเลยเฮ็ดงานได้มากินข้าวในบ้านมื้อนี้ <laughs> พอดีให้ พ่อเด็กน้อยขัวหนู ขัวหนูไว้นำพอดีพ่อก็มา
แต่น้ำไม่แบบ
หึ เอาคือตัดจังซั่น
อะไรแล้วอัน
อยู่เฮียน
ชอบมากินน้ำเย็น
โอ้
มันขึ้น
อ้ายบ่กินน้ำเย็น
ว่าเสียว
อืม กินข้าวขัวหนู ตักสองถ้วยเป็นหยังติมันแฮงบ่ได้ย่างไปตักดูพี่น้อง
นี่แดงบ่
จักเราค่ะมึงโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวเราก็กินดอก เลยเลยได้ตักมาสองถ้วยเลยแฮงบ่ได้ย่างดูแม่นหยังแม่โล เห็นนกบ่ ฮะ เห็นนกลงมาสิแล่นเตะ ฮ้อนบ่ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ส่วนยายเรากินแล้ว ยายกินข้าวต้ม ฮ้ายฮ้อนคัก ฮ้อนบ่พิมพ์
หอน
ฮ้อนอยู่บ่ เขาบ่ค่อยหิวปานใดเลย แต่สิกินของนะ แล้วอยู่ที่นอน ว่าสิบ่ซักหมด
มันเหมือนที่หัวปันจะพี่น้ำ
อืม แล้วมึงเหรอ
เขาบอกเลยแล้วพอเนาะเขาบอกแล้วแม่บอกฟัง
เต็มหัวมันนอนเลย รถหอนหอน
เอาได้ไป
ไปบักบูด
ไม่คิดว่าเหมือนกันจัง รู้สึกว่าอันนี้ก็ผิดรู้สึกว่าอันนี้ผิด
เอามันก็ห่อเดียวกันนี่ยังสิบ่เป็น
อันนี้ไม่ผิดแต่ เอาเอามากินนั่น
พี่เขาอยู่ข้างเลยมาตักเอาติเขาเจ้า
มันก็จะพิมพ์
แซ่บบ่พิมพ์
แล้วดูใช่เนี่ย
เมนูของคุณพิมพ์เพิ่นมักเด้อนี่
กินสองมือติดกัน
บ่
อืม
สองมื้อติดกันมื้อวานแม่นตาขัว
ต้องหาที่กัน
โอ้ยยายเราอิ่มแล้วเด้ เรานั่งแล้วเพิ่น
นั่งกินแมงวัน
เออ ชุดข้าวต้ม
มันจีไปจีว่าจีกระเด็นล่องเหนือล่ะ
บ่ ปวน
อืม
ตักเอาลูก ผู้ใดคือเอิ้นเฮียงให้ยายเจี๊ยบว่าซั่น เราขายลูกชิ้น
เอาแล้วเขาจะออก
จักแล้วแนวบ่เห็น ฮะ
หนูเขาจะออก
อืม เลาก็มาซุมื้อล่ะ
ไปเลย
นี่พ่อใหญ่เจี๊ยบเพิ่นเอิ้นยายเจี๊ยบว่าหั้น พ่อใหญ่ลีเลาบ่ค่อยได้มาขายทางนี้ดอก
คืออย่างนี้แล้วมันจะมาขายถ้าเจอมาแล้วจะไปขายข้างนอก
แม่น
ทำเนี่ย
ตักเอาตอนมัน เอ้ยเด้ถ้วยพี่ก็มีตั่วคือบ่ตัก
โอ้จำหมดนี้น้ำอยู่
สับตอนบักใหญ่หนึ่งมันแฮ่งเวลาคั่วมันแฮ่งอันนี้ลง
มันหด
อืม เว้าคือเนาะ อื้อ หือข้าว ยังบ่พี่ข้าวเจ้าตักเอาติล่ะลูก
เอาเต็มมือมันเลย
อืมกินมันหมดเด้อนั่น หมดหั้นแล้วไปเล่นวัด
ไปที่ไหน
เอาจักแล้วเพิ่นว่าเนาะ โอ้ฮ้อนแดด เอ้อไล่นก
นั่นนะ
ยายค้อน นกลงเขาเพิ่น น้องแต่หว่านใหม่ หว่านจักว่าจักรอบล่ะ
อืม
หว่านรอบใดฝนก็ลงรอบใดฝนก็ลง
เขาเอาหนังมันบอก เอามัน
อืม
เอาพริกทำไมมันมาติดอยู่
อยู่ว่าไง
โอ้ยนกห้อง
พ่อกินเป็นหน่วยเลย
ครึ้มคักพี่น้อง มืดครึ้ม ครึ้มฝน ไปไล่ผาให้มันแล้ว มันเข้าเจ้าสามเขา ร้อน ฮ้อนแดด อ้าต้นนี่ไหม ใหญ่คัก โอ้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 นี่เล็กหน่อยก่อน มันสิเจิด
แล้วนะ
ฮ่าฮ้อน เอ้า อิ่มหมดแล้วติ พ่ออิ่มบ่ติ
แม่มึงพ่อแก่นี่มึงจังหน้ามาพ่อกูไปแล้ว
เว้ย แย่งกันบัดเนี่ย
เสีย
ฮ้อน
ฟังดี
เอาแดดเอาเอาฝน
แสบกว่าหนู
หืม เอากระแสบปานหนูมันก็หนูเนาะลูก
แสบกว่าหนู
โอ้แซ่บกว่าหนู แซ่บปานหนูระวังซั่น
ว่าท่านคนหรอก มันจะหูจักหน่อย กินข้าวเย็นๆ
จักหน่อยสาหัวมื้ออื่นไปโรงเรียน
โอ้โห
เป็นหยัง
ผมบอกแล้วผมอยู่ผม
ผมเข้าปากเด้อ เอ้าไปหยัง อิ่มแล้ว โอ้ยนางจอยก็อิ่มแล้ว ย่านพ่อใหญ่ไปนี่จากเตะ ฮะ คือบ่ไปนำพ่อโลดหั่น
นี่เดี๋ยวโอ่ง
โอ้ยจักองค์เพิ่นไปตักอิหยังไว้หั่น
ผมบอก
อืม ไปไปก่อนพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันกับขัวหนู กับพ่อมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำ
ขาดแม่จ๊ะ
คลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมาแม่จ๋าลักไปเก็บเห็ด สมบ่บ่ได้กินขัวหนูนำหมู่ ไปก่อนกราบสวัสดีจ้าพี่น้อง